เรียกว่าโดนทัวร์ลงยับเลยทีเดียว โดนขุดถึงอาชีพเก่าเลยทีเดียว สำหรับหนุ่มฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนรุ่นลูก เอ้ชุติมา เรียกว่าเดือดไฟลุกหลังอดีตคู่รักต่างวัยอย่างนักแสดงวัยรุ่น ฟร้องศุภกิจประสงค์ และนักแสดงสาว เอ้ชุติมานยนา ที่จบรักกันไปพักใหญ่แต่ดูท่าว่าจะจบไม่สวยซะแล้ว จนล่าสุดได้มาเคลียร์ใจกันในรายการโหนกระแส สำหรับฟร้องศุภกิจ อดีตหวานใจของเอ้ชุติมา บอกเลยว่ามีดีกรีไม่ธรรมดา เพราะในอดีตเคยคว้าตำแหน่ง สมาร์ทบอยปี 2014 บนเวที ไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ นอกจากนี้ยังเคยมีอาชีพเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 อีกด้วย นอกจากนี้ เอ้ชุติมา เคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ก่อนหน้านี้ตนคบหากันตั้งแต่หนุ่มฟร้องอายุ 18 ปี คือน้องไปเดินแบบพี่ทำโมเดลลิ่งแล้วพี่ก็หาเด็กมาถ่ายโฆษณาก็ไปเจอน้องเดินอยู่ เขาสูงและหน้าตาเกาหลีมากเลย เราก็ชอบมากเลย อยากคุยกับเขาเขามีผู้จัดการหรือยังอยู่สังกัดไหน ปรากฏว่าเขามีสังกัดแล้วเป็นสมาร์ทบอยด้วยก็เลยเริ่มติดต่อกันเรื่องงาน